สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยนะครับวันนี้เราก็จะมาติวข้อสอบ O-NET ครั้งที่เก้าและครั้งที่สิบนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในครั้งที่เก้านี้นะครับเราก็จะมาติวกันในเรื่องของ ระบุลักษณะของประโยค นะครับโอเค ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะครับว่าประโยคคืออะไรนะครับให้นักเรียนจำไว้ว่าประโยคนะครับมันจะประกอบด้วย นะครับภาคประธานและภาคแสดง นะ ถ้าเป็นที่นักเรียนเคยท่องมาก่อนหน้านี้นักเรียนก็อาจจะท่องว่าประโยคประกอบด้วยประธานกริยากรรมใช่ไหมถ้ามีสามอย่างนี้มันถึงจะเป็นประโยคซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ถูกนะครับมันไม่ถูกสักทีเดียว นะเพราะว่า ตามจริงแล้วนะครับประโยคมันจะประกอบด้วยประธานกับกริยานะ มันจะประกอบด้วยประธาน กับกริยาซึ่งกรรมในที่นี้มันจะมีหรือไม่มีนะครับขึ้นอยู่กับคำกริยา นะเพราะฉะนั้นบางประโยคอาจจะไม่มีกรรมนะครับก็ถือว่าเป็นประโยคได้อะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ดูตัวอย่างจากประโยคที่หนึ่งนะครับประโยคที่ว่าคนเดิน อ่ะประโยคนี้นะคนเดินประธานในประโยคนี้คือคำว่าอะไรครับนักเรียน คนที่เป็นผู้กระทำในประโยคนี้ก็คือ คนใช่ไหมเป็นประธาน ต่อไปคำกริยาคำที่แสดงอาการคือคำว่า เดิน นะครับ เห็นไหมนักเรียนข้อนี้มันไม่มีกรรมนะครับไม่มีกรรมเพราะว่าอะไรเวลา เราเดินเราจะต้องมีสิ่งที่โดนกระทำไหม มันจะไม่มีสิ่งที่โดนกระทำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นประโยคที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ต้องการกรรม นะครับคำกริยาคำนี้คำว่าเดินมันไม่ต้องการกรรมแค่นี้ถือว่าเป็นประโยคและคนเดิน อ่ะแล้วแล้วประโยคที่ มันต้องการกรรมเป็นอย่างไรอ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคที่สามเลยนะครับ ลุงขับรถคันนั้นเร็ว นะครับลุงขับรถคันนั้นเร็วผู้กระทำในประโยค ประธานคือคำว่า ลุง นะครับลุงเป็นผู้กระทำการกระทำของเขาคืออะไรคำกริยาคือคำว่า ขับ ถ้าคุณครูเขียนแค่ว่าลุงขับ นักเรียนงงไหม งงใช่ไหมขับอะไรมันต้องมีต่อใช่ไหมครับอ่ะอันนี้เราเรียกว่าคำกริยาที่มันต้องมีกรรม อ่ะกรรมของประโยคนี้ก็คือคำว่า รถ นี่ไงผู้ถูกกระทำสิ่งที่โดนกระทำคือรถนะครับ ส่วนบทขยายกรรมกับบทขยายกริยานะครับ คันนั้นมันขยายคำว่าอะไรนักเรียน ขยายกรรมรถคันนั้น นี่นะมันขยายอย่างนี้นะ คำนี้มันขยายคำนี้ มันขยายคำว่ารถ ส่วนคำว่าเร็วมันขยายคำว่าอะไรครับ มันขยายคำว่าขับ ให้เราเห็นชัดไปอีกว่าขับเป็นไง ขับเร็วนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องจำย้ำอีกทีนะครับประโยคประกอบด้วยภาคประธานกับภาคแสดงภาคประธานก็นี่แหละครับประธาน นะภาคประธานก็คือประธาน ส่วนภาคแสดงก็คือคำกริยา กับกรรมซึ่งจะมีหรือไม่มีขึ้นอยู่กับคำกริยา โอเคนะส่วน ส่วนพวก พวกอันนี้ บทขยาย ต่างๆนะนะบทขยายประธานบทขยายกริยาหรือบทขยายกรรมมีหรือไม่มีก็ได้ นะครับมีหรือไม่มีก็ได้โอเคนะ ต่อไปนะครับ มาถึงประโยครวม เราไปประโยครวมก่อน โอเคนะครับประโยครวมคืออะไรประโยครวมก็คือประกอบด้วยประโยคสามัญ นะประโยคสามัญสองประโยคขึ้นไปมารวมกันไอ้ประโยคเมื่อกี้ที่เราเรียนมาเมื่อกี้นะครับ เอามาสองประโยคมารวมกันนะครับโดยวิธีการรวมเนี่ยเขาจะต้องมีคำเชื่อมนะครับ คำสันธานเป็นตัวเชื่อมนะครับแบ่งออกเป็นสี่ชนิดได้แก่ คล้อยตามนะ ขัดแย้ง เป็นเหตุเป็นผล เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไอ้สี่หัวข้อนี้คืออะไรก็คือว่าเมื่อเราอ่านประโยคที่มันเป็นประโยคความรวมอะนะครับมันจะปรากฏข้อใดข้อหนึ่งตามนี้ นะครับถ้าเราอ่านแล้วมันไม่มีตรงกับ ข้อใดข้อหนึ่งในสี่ข้อนี้แสดงว่าข้อนั้นไม่ใช่ประโยครวมแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลองดูตัวอย่างนะ อย่างเช่น ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ คุณพ่อและคุณแม่ไปทำงาน นะครับประโยคนี้มันเป็นประโยครวมรวมมาจาก รวมมาจาก ประโยคที่หนึ่งคุณพ่อไปทำงานประโยคที่สองคุณแม่ไปทำงาน เอาสองประโยคนี้มารวมกันเป็นคุณพ่อและคุณแม่ ไปทำงาน นะครับ เห็นไหมมันเอามารวมกันแล้วและนักเรียนจะสังเกตเห็นคำสันธานหรือคำเชื่อมในที่นี้เขาจะใช้คำว่า และ นะครับ เห็นไหมอันนี้ เป็นประโยคนักเรียนคิดว่าตรงกับข้อไหนในสี่ข้อนี้ อ่ะคล้อยตามขัดแย้งเป็นเหตุเป็นผลเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นักเรียนเข้าใจความหมายของสี่คำนี้ไหมคล้อยตามก็คือทำอะไรเหมือนเหมือนกันทำอย่างเดียวกันทำพร้อมกัน ขัดแย้งก็คือคนหนึ่งทำอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งทำอย่างหนึ่ง เป็นเหตุเป็นผลก็คือมีเหตุและมีผล เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็มีสองอย่างให้เลือก คุณพ่อและคุณแม่ไปทำงานนักเรียนคิดว่าตรงกับ ข้อไหนในสี่ข้อนี้ครับ ตรงกับ คล้อยตามกันนะเพราะเขาทำอย่างเดียวกันนะครับ โอเค ส่วน หนังสือเล่มนี้แพงมากอ้าวโทษทีหนังสือเล่มนี้แพงเพราะฉะนั้นเขาจึงหวงมาก อันนี้ก็เป็นประโยครวมนะครับ หนังสือมันทำไมแพงเหตุเกิดจากหนังสือมันแพงส่งผลให้เขาหวงมันมากเลย อันนี้เป็นประโยคเป็นเหตุเป็นผล โอเคนะ ต่อไปประโยคความซ้อนนะครับประโยคความซ้อนคืออะไรให้นักเรียนจำง่ายๆเลยว่ามันจะมีคำว่า ผู้ที่ซึ่งอันอยู่ในประโยค และมันจะมีประโยคหลอกเราหลอกบ่อยๆเลยนะมันจะมีคำว่าที่ นะครับ คำว่าที่คำนี้ นะถ้า นักเรียนไปเห็นอยู่ในประโยค อะไรแล้วมันถามว่าประโยคนี้ตรงกับอะไรประโยคสามัญประโยครวมประโยคซ้อนนะครับให้นักเรียนดูก่อนว่าคำว่าที่คำนี้ในประโยคอ่ะ มันหมายที่มันหมายถึงที่ที่เป็นคำนามหรือไม่ ที่ที่เป็นคำนามคืออะไรคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ใช่ไหมครับถ้าคำว่าที่คำนี้ในประโยคมันหมายถึงที่ดิน นักเรียนรู้จักที่ดินไหม ที่ดินมันเป็นสถานที่ใช่ไหมครับ แสดงว่าประโยคนั้นหรือคำว่าที่คำนั้นมันไม่ใช่เป็นประโยคความซ้อน เดี๋ยวเราจะไปเจอในข้อสอบนะครับให้นักเรียนจำไว้ก่อนว่าถ้าเห็นคำว่าผู้ที่ซึ่งอัน เดาไปก่อนว่าประโยคนั้นคือประโยคความซ้อนโอเคนะ ต่อไป เอามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อหนึ่งถามว่าสำนวนข้อใดเป็นประโยค อ่ะ ผมให้เวลาคิด ยี่สิบวิพอข้อนี้ง่าย โอเคหมดเวลานะครับประโยคคืออะไรนะนักเรียนประโยคต้องประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดงใช่ไหมครับ กรรมมีหรือไม่ขึ้นอยู่กับคำกริยาเรามาดูสีซอให้ควายฟังมีประธานไหมครับ มีไหมผู้กระทำไม่มี ต่อไป สูงเท่านกเขาเหิน มีคำกริยาไหมนักเรียนประธานก็ไม่มีกริยาก็ไม่มี เส้นผมบังภูเขา ประประธานในประโยคนี้คืออะไรครับนักเรียน คือ เส้นผม ส่วนคำกริยาก็คือบัง และสิ่งที่โดนกระทำก็คือ ภูเขา อ่ะเห็นไหม อันนี้เราเรียกว่าประโยคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสี่ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตอบ สาม โอเคนะ ต่อไปข้อสอง อ่ะให้เวลา ข้อนี้โจทย์ยาวครูให้เวลาประมาณ ห้าสิบวิแล้วกันนะ อ่ะเรามาดูกันเลยนะดูจากประโยคที่หนึ่งนักเรียนเห็น คำว่าอะไรที่มันไม่ใช่ประโยคความรวมแน่นอนที่คุณครูเพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราทบทวนความรู้ คำว่าอะไรครับ คำว่าที่ คำว่าที่ในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงที่ดิน เพราะฉะนั้นมันเป็นประโยค ความซ้อนตัดทิ้ง ข้อสองอ่ะไม่มีคำว่าที่ข้อสามมีไหม อ่ะคำว่าที่ในที่นี้หมายถึงที่ดินไหม ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประโยคความซ้อนอ่ะต่อไปสองประโยคนี้ นักเรียนคิดว่าอ่านประโยคไหนแล้วมันมีความคล้อยตามขัดแย้งเป็นเหตุเป็นผลหรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่มันตรงกับสี่ข้อนี้ ครูเฉลยแล้วนะ อ่ะ ข้อนี้ประโยคความรวมคือ ข้อ สอง ข้อสองเป็นประโยคความรวมอย่างไร เพราะว่า คนทั้งหลายชอบอ่านและ สามารถจดจำกรของท่านได้เป็นอันมาก นักเรียนจะสังเกตว่ามันมีสองอย่าง นะครับ มี ชอบอ่าน กับจดจำ เห็นไหม อันนี้ แล้วมันมีคำสันธานหรือคำเชื่อมคือคำว่า และ เป็นประเภทคล้อยตามกันนะครับ ทำสิ่งนี้ได้และทำอีกสิ่งหนึ่งได้ต่อ นะครับ คล้อยตาม โอเคนะ ต่อไป อ่ะ อันนี้ง่าย ให้นักเรียนลองคิดด้วยตัวเองก่อนนะครับ อ่ะครูเฉลยเลยนะครับอ่ะข้อนี้นะครับข้อที่เป็นประโยคนะครับประโยคต้องประกอบไปด้วยภาคประธานกับภาคแสดงใช่ไหมอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยมีประธานนะครับ มีประธานแต่ไม่มีคำกริยา ต่อไปส่วนข้อที่สองมีคำกริยา แต่ไม่มีประธาน ต่อไปข้อที่สามมีประธานแต่ไม่มีคำกริยา นะครับ ส่วนข้อที่สี่ นะครับใช้ข้อสี่นะอันนี้คือประธาน นะครับอันนี้คือกริยาคำว่ามีนี้ เป็นคำกริยาที่ต้องการส่วนเติมเต็มนะครับมีสุขก็คือพูดง่ายๆก็คือมีความสุขนั่นเองเพราะฉะนั้นในข้อสี่มีทั้งประธานมีทั้งกริยาและมีส่วนเติมเต็มนะครับข้อนี้เฉลยข้อ สี่ โอเคต่อไปนะครับ เดี๋ยวคุณครูให้เวลาคิดก่อนนะครับ เฉลยแล้วนะ นะครับ ข้อที่สี่นี้นะครับอ่าเรามาดูข้อที่หนึ่งก่อนคำว่าที่ นะครับคำว่าที่คำนี้ นะครับนักเรียนลองวิเคราะห์นะคำว่าที่ในข้อที่หนึ่งกับคำว่าที่ในข้อที่สาม มันเหมือนหรือต่างกันยังไง ใน ในประโยคนี้นะครับ โอเคครูเฉลยแล้วนะคำว่าที่ในข้อที่หนึ่งนี้มันทำหน้าที่เป็น คำเชื่อม ถ้ามันทำหน้าที่เป็นคำเชื่อมมันจะอยู่ในประโยค ซ้อน นะครับส่วนคำว่าที่ในข้อที่สาม นะครับมันไม่ได้ทำหน้าที่เป็นคำเชื่อมนะครับมันคือคำเดียวกันเจ้าหน้าที่ มันคือคำเดียวกันนะครับกับหน้าที่ อันเนี้ยเขาเรียกว่าคำเดียวกันมันไม่ได้ทำหน้าที่เป็นคำเชื่อมเหมือนข้อหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ ข้อที่สามเนี่ยมันไม่ใช่ประโยคซ้อน นะครับอ่ะเรามาดูอีกสองข้อที่เหลือข้อนี้มีคำว่าเพื่อ เป็นคำเชื่อมประโยคข้อนี้มีคำว่าเพราะเป็นคำเชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกันข้อสองกับข้อสี่เป็นประโยครวม นะครับ เพราะฉะนั้น ประโยคข้อที่สามเป็นประโยคสามัญประโยคสามัญก็เพราะว่า ผู้ประธานในประโยคคืออะไร เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำกริยาคือปฏิบัติหน้าที่เห็นไหมมันจะมีประธานแค่คนเดียวมีการกระทำแค่อย่างเดียวนะครับสำหรับประโยคสามัญถ้าข้อไหนเราอ่านแล้วมีประธานสองคนหรือมีการกระทำสองอย่างเราให้ตีไปเลยว่าข้อนั้นเป็นประโยครวม นะครับ วันนี้อาจจะยาวหน่อยนะนักเรียนคุณครูกลัวนักเรียนไม่เข้าใจนะครับ อ่ะโอเคนะครับต่อไปนะครับครั้งที่สิบนะครับไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับระบุความรู้และข้อคิดจากการอ่านวรรณคดีและวรรณกรรมที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริง โอเคเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับข้อหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนอ่านก่อนนะว่า มันหมายถึงอะไรข้อนี้ อ่ะโอเคเรามาทำไปพร้อมกันนะครับ ข้อนี้นะครับก็จะเป็นตอนหนึ่งในเรื่องรามเกียรติ์นะครับเป็นตอนที่ พระราม อ่ะโทษทีนะครับหนุมานจะไปช่วยพระรามนะครับ แล้วก็เจอกับมัจฉานุมัจฉานุกับหนุมานเป็นอะไรกันครับนักเรียน เป็น พ่อลูกกันแต่ตอนเนี้ยตอนที่มาเจอกันเนี่ยยังไม่รู้ว่าทั้งสองเนี่ยเป็นพ่อลูกกันนะครับก็เลยต่อสู้นะครับต่อสู้กันนะครับเพราะว่า พระรามเนี่ยอยู่ในเมืองบาดาลใช่ไหมเออแล้วคราวนี้หนุมานต้องการที่จะลงไปช่วยแต่มัจฉานุขึ้นมาขวางไว้นะครับก็เกิดการต่อสู้กันแต่ระหว่างต่อสู้กันนั้นนะครับ พระ หนุมานก็เห็นท่าทีของมัจฉานุเนี่ยว่ามันคล้ายกับตัวเองนะครับก็คือเป็นครึ่งลิงครึ่งปลานะครับก็เลยเอ่ยถามไปว่าแม่ของมัจฉานุเนี่ยคือใครอ่ะปรากฏว่าเป็น ภรรยาใช่ไหมครับอ่ะก็รู้แล้วว่าเป็นลูกของตัวเองแต่มัจฉานุไม่เชื่อนะครับว่าคนที่กำลังสู้อยู่เนี่ยเป็นพ่อเขาก็เลย ถ้าเป็นพ่อข้าจริงอ่ะเจ้าต้องหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้อ่ะเพราะความสามารถของหนุมานคือหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับเขาก็เลยให้หนุมานพิสูจน์อ่ะเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ลักษณะของมัจฉานุ นะครับเรามาดูข้อที่หนึ่งเก่งกล้าสามารถ ใช่ไหม มัจฉานุ ฤทธิ์แรงแข็งขันแสดงว่าต้องมีฤทธิ์แสดงว่าเก่ง นะครับมีสติพิจารณามีไหม ตอนแรกหนุมานพูดไปว่าเนี่ยข้าเนี่ยคือพ่อเจ้ามัจฉานุเชื่อทันทีไหมครับนักเรียน ไม่ได้เชื่อทันทีนะเพราะฉะนั้นเขามีสตินะครับเขามีสติในการพิจารณา ต่อไปข้อสามไม่เกรงกลัวผู้ใด ต่อสู้กับหนุมานอย่าง กล้าหาญเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ยังเป็นคุณลักษณะของมัจฉานุอยู่ต่อไปเชื่อฟังคำผู้ใหญ่ข้อนี้ มัจฉานุเชื่อฟังคำผู้ใหญ่ง่ายๆไหม ฟังคำที่หนุมานพูดแล้วเขาเชื่อทันทีไหมครับ ไม่เชื่อใช่ไหมเพราะฉะนั้น คำพูดบางคำพูดที่เราอาจจะเห็นว่าออกมาจากคำพูดของผู้ใหญ่บางทีมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเชื่อได้ทันทีนะครับบางทีเราก็ต้องมาคิดก่อนว่ามันน่าเชื่อถือ เพียงไหนนะครับโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ข้อสี่ นะต่อไปนะครับ โอ้บทยาวมากเลย ให้นักเรียนลองอ่านก่อนนะ โอเคนะครับสำหรับในบทนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวต่อจากข้อที่หนึ่งนะครับเมื่อรู้แล้วว่าหนุมานเป็นพ่อของมัจฉานุนะครับมัจฉานุก็เลย รู้สึกเกิด ความละอายใจนะครับที่ว่า เมื่อกี้จะเกือบจะฆ่าพ่อของตัวเองแล้วนะครับเขาก็เลยมา พูดกับหนุมานว่าอ่าเมื่อกี้ก็คือ ขอโทษด้วยที่ไม่รู้ว่าหนุมานเป็นพ่อก็เลย เกือบจะพลั้งมือนะครับสู้กันแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะครับ อ่ะเขาถามว่าข้อใดคุณธรรมข้อใดไม่ไม่ปรากฏใน บทประพันธ์ต่อไปนี้ความรักมีไหม นี่ไงสวมก่อนนะครับเมื่อรู้ว่าหนุมานเป็นพ่อของตัวเองนะครับมัจฉานุก็จากที่สู้ๆกันอยู่ก็เข้าไปสวมกอดนะครับพอรู้ว่า พอรู้แล้วว่าหนุมานเป็นพ่อของตัวเองอ่ะมีความรักนะครับ ต่อไปความห่วงใยมีไหม ความห่วงใย อ่ะนี่ไง ถ้อยทีถ้อยรักษาตัว นะครับก็คือนั่นแหละรู้ก็ดูว่า พ่อของตัวเองเนี่ยบาดเจ็บไหม นะครับต่างคนต่างดูพ่อก็ดูลูกว่าลูกบาดเจ็บไหมนะครับก็จะมีเกิดความห่วงใยและพอรู้ว่าเป็นพ่อลูกกันนะครับต่อไปการให้อภัยมีไหม นี่ไงไม่ถือโทษทันแก่ลูกรัก นะครับ พ่อก็ตัวหนุมานเองก็ไม่ได้โกรธมัจฉานุนะครับเพราะว่าถือว่าก่อนหน้านี้มัจฉานุไม่รู้ว่าตัวเองเป็นพ่อมัจฉานุเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองที่เป็นทหาร ทหารเฝ้ารักษายามนะครับเจอใครเข้ามาเขาก็ต้องปกป้องที่ของเขา นะครับ เมื่อรู้แล้วเขาก็ หนุมานก็ให้อภัยกับมัจฉานุนะครับไม่เป็นไรข้อที่ไม่ปรากฏในบทประพันธ์นี้คือ การเสียสละนะครับไม่ได้พูดถึงในเรื่องของการเสียสละเลยนะครับโอเคต่อไป ข้อสามนะครับ คำว่าจับนะครับมาต่อคำว่ามองนะ โอเคนะ เดี๋ยวคุณครูพาทำเลยนะข้อนี้คุณค่าทางวรรณศิลป์ข้อใดไม่ปรากฏในบทประพันธ์ข้างต้น สัมผัสสระคืออะไรนักเรียน สระอะสระอาใช่ไหมถ้าสัมผัสสระก็คือเขาใช้สระเดียวกันในการแต่ง บทประพันธ์นี้มีไหมครับที่ใช้สระเดียวกัน นี่ไงสระเดียวกันก็คือคำว่า ทวนทวน แบบนี้ ปามาเห็นไหมใช้สระอาเหมือนกันใช้สระอัวเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะต่อไปสัมผัสพยัญชนะพยัญชนะคืออะไรนักเรียน กอไก่ถึงหอนกฮูกใช่ไหมครับ ก็คือเขาจะใช้ พยัญชนะตัวเดียวกันในบทประพันธ์นี้มีไหมครับ นี่ไง ลา กลิ้ง กลม ลื่น ล้ม เห็นไหมเขาใช้ลอลิงหมดเลยนะครับอันนี้ก็ใช้ สัมผัสพยัญชนะเดียวกันต่อไปคำเปรียบเทียบมีไหมครับเปรียบสิ่งหนึ่งเหมือนกับสิ่งหนึ่งมีไหมในนี้ อ่ะคุณครูยังไม่เห็นเพราะฉะนั้นลองไปดูข้อสี่ก่อนว่ามีไหมการใช้คำแสดงภาพและเสียง เราเห็นคำไหนไหมครับที่เราอ่านปุ๊บ นึกเห็นภาพได้มีไหม ที่คุณครูเห็นก็จะมี เหยียบศิลากลิ้ง กลมลื่นล้มพับ ทำให้เห็นเลยว่าเหยียบ ศิลาคืออะไรนักเรียนคือก้อนหินใช่ไหมครับเหยียบปุ๊บแล้วก็กลิ้งล้มเลย นะครับเห็นไหมอันนี้เราเรียกว่าการใช้คำที่ทำให้เห็นภาพนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่มีคือ การใช้คำเปรียบเทียบ โอเคนะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนักเรียน ข้อนี้จะให้นักเรียนลองทำเองนะครับ อ่ะเรามาดูช้อยแต่ละข้อนะครับว่ามันหมายถึงอะไรนะครับบอกที่มาของชื่อสถานที่ ถ้าในกรณีนะครับบทประพันธ์นี้เป็นการบอกที่มาของชื่อสถานที่ เราอ่านแล้วเราก็จะต้องรู้ว่า ทำไมที่แห่งนี้มันถึงชื่อนี้ นะครับต่อไปบอกประวัติของตัวละครประวัติคืออะไรนักเรียน ถ้าคุณครูจะให้นักเรียนบอกประวัติของตัวเองนักเรียนก็จะบอกแล้ว พ่อแม่ชื่ออะไรเกิดที่ไหนใช่ไหมครับบ้านอยู่ที่ไหนอันนี้เรียกว่าประวัตินะครับต่อไปพฤติกรรมพฤติกรรมคืออะไร นักเรียนชอบทำอะไร นะครับชอบไปไหนชอบกินอะไร นะครับอันนี้เราเรียกว่าพฤติกรรมเวลาว่างชอบทำอะไร นะครับต่อไปบอกประโยชน์ของการศึกษาก็คือ อ่านแล้วเราเอาไปใช้ในเรื่องอะไร นะครับอันนี้เรียกว่าประโยชน์ของการศึกษา นะครับอ่ะข้อนี้นักเรียนคิดว่าตรงกับข้อไหน อ่ะครูเฉลยเลยนะครับอันนี้คืออ่ะอ่านอีกรอบนึงนะ ถึงบางไกล ไกรทองอยู่คลองนี้ จึงมีชื่อ ทุกวันเหมือนมั่นหมาย อ่ะแค่นี้เราก็รู้แล้ว นะครับไกรทองอยู่คลองนี้ จึงมีชื่อทุกวันเหมือนมั่นหมาย แสดงว่า บางไกลในที่นี้มาจาก ไกรทองเคยอยู่ที่นี่ นะครับมันจึงเป็นการบอกที่มาของชื่อสถานที่ โอเค นะครับถูกไหมข้อนี้นะครับไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับเราก็พยายามคิดก่อนนะครับให้เต็มที่โอเคนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับครั้งที่เก้าและครั้งที่สิบก็ขอบคุณนักเรียนนะครับที่ฟังมาจนถึงข้อสุดท้ายนี้นะครับแล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบทดสอบข้อที่เหลือให้เต็มที่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนักเรียนทุกคน